สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับเป้วีออสมือสองวันนี้ซื้อเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมขายดี เป็นรถน้ำมันเป็นรถตัวเครื่อง หนึ่งจุดสอง Eco Car Body ใหญ่เท่าตัวเก๋งขนาดกลางนะครับ ดีไซน์นะครับบอกเลยว่าขับไปไม่อายใครแน่นอนเพราะสเกิร์ตรอบข้างชุดแต่งแต่งมาให้พร้อมให้ครบแล้วนะครับสเกิร์ตรอบข้างด้านหน้าหลังซ้ายขวาติดมาให้ครบแบบนี้ให้มองจากมุม สี่สิบห้า ไปนะครับ สีขาวสภาพเนียนกริบกันชนหน้าเป็นสีดำด้านตัดแดงสภาพสวยกริบแบบนี้เลย ไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector ได้โฉมหน้าใหม่ๆ ไม่อายใคร ไมล์โคตรน้อย คันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับ ปกติเจอแต่แสนขึ้นทั้งนั้นวันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ และผ่อนหลักพันนะครับผ่อนบอกเลยว่า ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ รถปี สิบแปด นะครับ เป็นรถปี สิบแปด นะ ตัวนี้เป็น เอ ที ปี สิบแปด ตัวเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับ ผ่อน ห้าพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ รายได้ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับ ออกได้หมดเลยนะครับ ทำงานผ่านโปรแล้วนะครับ มีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนมือถือนะครับ เกิน หก เดือนเกินปีออกได้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อหาเป้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หรือ add ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดกันนะครับ สภาพสวยตรงปกแน่นอนนะครับ ตัวนี้ดีไซน์เป็นโฉมสปอร์ตนะครับ สเกิร์ตแต่งให้ครบนะครับ เดิมแท้ก็สวยอยู่แล้ว ติดสเกิร์ตมาอีก หล่อกว่าเดิม สวยกว่าเดิมอีกนะครับ และที่สำคัญสีสันผิวพรรณสภาพเดิมเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมสีนะครับ นี่ผมเปิดไฟด้านบนส่องใช่ไหมครับ มองจากล่างจะเห็นเลยว่ารถนะครับ สีเดิมไหมนะครับ ถ้ามันสีไม่เดิมเนี่ย ความสว่างสีมันจะ drop ลงกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการเปิดไฟนะครับ เวลาเวลาไฟส่องเนี่ย มันจะเป็นมันจะเงาแล้วมันสะท้อนนะครับ ให้เห็นเลยว่ารถเนี่ยได้มาสีเดิมโรงงาน ดูง่ายมากนะครับ ดูง่ายมากนะครับ แต่ต้องมีความรู้นะครับ ไฟหน้าเดิมๆนะครับ ใสๆแบบนี้วิงวิงนะครับ ซ้ายขวาได้มาเดิมแท้เลยนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ กระจกด้านหน้านะครับ ก็บอกเลยว่าคุณก็ได้เดิมอีกเช่นเคยนะครับ คุ้มไปอีกนะครับ ได้ของเดิมแท้จากป้ายแดง แต่ราคาถูกกว่าป้ายแดงนะครับ ภาษีพรบเอกสารต่างผมต่อให้ฟรีนะครับ ต่อให้ฟรีนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับทำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ต้องถามว่าทำสัญญาทั่วประเทศจริงไหม ลองโทรมาหาครับ บอกเลยเดี๋ยวผมไปเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แม็กอัลลอยนะครับ คู่หน้าดิสเบรกนะครับ ล้อหลังได้ดัมเบรกนะครับ และดูนะครับ แม็กอัลลอยเดิมแท้โรงงานยางของกู๊ดเยียร์ด้วยนะครับ ยางเกรดคุณภาพนะครับ สภาพเดิมๆดอกนะครับ นุ่มๆแบบนี้ใช้ยาวๆนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อต่างๆได้มาสภาพเดิมแท้โรงงานเลยนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ ยางนะครับขอบ สิบห้า นะครับ ยางขอบ สิบห้า ยางนี้นะครับ สมรรถนะดี ดีไซน์มาได้เหมาะสวยกับตัวรถเลยนะครับ ใครหาไว้ใช้สักคันผมบอกเลยคันนี้สวยตอบโจทย์นะครับ กระจกนะครับติดฟิล์มหกสิบมารอบคันพร้อมคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้พร้อมให้ครบแล้วนะครับ และจะบอกว่าประตูเนี่ยมีโทนสีหูจับที่เป็นโทนเดียวกับรถเรียบหรูดูสวยดูดีดูแพงนะครับพอสเกิร์ตด้านข้างก็ติดมาให้ครบแล้วนะครับเรียกว่าได้รถสวยๆโฉมสปอร์ตแบบนี้ด้านท้ายมองจากวงสี่สิบห้าไฟท้ายหล่อๆสวยๆคล้ายๆตาเหี่ยวแบบนี้เลยนะครับ มีนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้ถึงสองจุดนะครับและก็ตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับกันชนท้ายเป็นท่อคู่ท่อแฝดดำตัดแดงขาวๆแบบนี้สามสีเอกลักษณ์โดดเด่นสวยน่าใช้สปอยเลอร์เพิ่มนะครับการยึดเกาะถนนเพิ่มการ handling ให้อย่างดีนะครับติดมาให้ครบเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับพาดูเนาะว่านะครับ ด้านท้ายเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาดูเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านท้ายนะ เปิดมานะครับสภาพด้านท้ายนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิม ในห้องเก็บสัมภาระเก็บสองเก็บเรื่องเรียกว่าเก็บสิ่งของด้านท้ายฝากระโปรงท้ายก็ได้เดิมเช่นกันนะครับเดิมๆเช่นกันเลยนะครับ รางน้ำรอยต่อต่างๆก็เดิมนะครับนี่สภาพเดิมนะครับ รถสวยตรงปกซีลซิลิโคนต่างๆก็เดิมแท้เช่นกันนะครับไฟท้ายของสแตนเล่ของเดิมแท้เยอรมันนะครับนี่เดิมแท้เลยนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีรอยโดนชนนะครับ คันนี้นะครับได้มาเดิมแท้โรงงานเลยนะครับสวยดูดีน่าใช้นะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ได้รถที่สวยและคุ้มสเปคคุ้มเลยนะครับขอดูยางอะไหล่ตัวบอดี้ตัวถังหน่อยเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นชุดปะยางแล้วนะครับตัวปีใหม่เนาะในรถเป็นชุดปะยางนะครับอยู่ครบนะซีลนะครับซีลต่างๆก็เดิมครบสมบูรณ์เช่นกันนะครับ และก็นะครับขอแกะดูนะครับตัวซีลบอดี้ตัวถังไม่มีสนิมขึ้นนะครับซีลทางมะพร้าวต่างๆก็เดิมแท้โรงงานเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับรถเดิมๆนะครับสภาพเดิมเลยโอเคสวยสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องได้มาตรฐานเกรด เอ นิดนึงนะครับเพราะว่าเป้ก็ต้องคัดรถสวยให้ลูกค้านะครับนี่เดิมๆเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ ได้มาเดิมแท้สวยๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดนะครับ Toyota Yaris Ative เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรนะครับและเบาะด้านหลังเขาแถวสองนะครับ กว้างนั่งสบายนะครับเรียกว่าโตโยต้านะครับเขาออกแบบมาให้ห้องโดยสารนะนั่งกว้างสบายแบบนี้สูงโปร่งนะครับตามคอนเซปต์เขาเลยนะครับสูงโปร่งนั่งสบายแล้วบอกเลยว่าใช้ใช้ง่ายใช้ดีนะครับ คาร์ซีทก็มีให้ครบนะครับสภาพเดิมเลยพยุงพยางพลองอยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็นะครับนี่แล้วก็นี่นี่ครับเห็นไหม เป็นอาร์คเดิมๆนะครับเป็นอาร์คเดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ รถสภาพเดิมกิฟนะครับ รถสภาพเดิมกิฟเลยนะครับ อ่ะอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ให้ดูนะครับ ตัว เรื่องของ Parking Sonar มีมาให้ Traction Control มีมาให้ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับมีสตาร์ทแค่นี้นะครับสตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะครับพวงมาลัยเป็น สาม ก้านสวยๆแบบนี้ Airbag มีให้ครบ รับสายวางสายได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับเบาะคู่หน้าเป็น bucket seat แบบใหม่แล้วนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับนี่ซีลเดิมนะครับ โครงสร้างก็เดิมนะครับ โครงสร้างก็เดิมนะครับนี่ อ่าเดิมแท้เลยนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ แป้นโบกแป้นเบรกนะครับ ก็ตามเลขไมล์เนาะมันก็ไมล์แค่เจ็ดหมื่นเองนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นสี่พันนะครับ ไมล์น้อยนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นสี่พันโลนะครับ บอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้คุ้มแน่นอนใครได้ไปนะครับ และราคาถูกนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าผ่อนห้าพันแปดนะครับ จะเต็มฟรีดาวน์ได้หรือจะซื้อสดก็ได้นะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศนะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศบอกเลยว่าจะให้ส่งรถสไลด์ก็ได้ หรือจะมารับเองก็ได้เช่นกันนะครับ จุดต่อไปนะครับที่ควรดูนะครับ ควรดูที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันหน้าซ้ายคันหน้าขวาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเป๊ะพาดูทีละจุดนะครับ ดูให้ครบ ดูให้ลึกดูให้ครบนะครับ จะได้รถสวยๆไปใช้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียใจแย่นะครับ ถ้าไม่ได้รถเดิมนะครับ มาดูกัน ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ มีคราบหน่อยเดี๋ยวล้างสปาให้บอกเลยสวยนะเพราะรถเพิ่งเข้านะครับเพิ่งเข้าจริงๆนะครับ รถยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ สติกเกอร์โรงงาน อยู่ครบนะครับ ซีลนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไม่แต่งไม่ล้าไม่อ้านะครับ เดิมๆเดิมๆแก้มเดิมเห็นไหมครับ เป็นอาร์คเดิมนะครับ หัวชงหัวโช้คนะครับ เดิมแท้เลยนะครับ ไม่มีรอยชนในทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับ ผมบอกเลยนะครับนี่ ถ้าเจอนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำเราต่อตัวรถมาเล่มไม่ตรงกันกับตัวรถนะครับ โอนไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าผมรับซื้อคืนในจำนวนนะครับ ซื้อไปสี่แสนก็ซื้อกับสี่แสนนะครับ เนี่ยครับ แล้วดูนะครับนี่สติ๊กเกอร์มกโรงงานก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ เดิมโรงงานอยู่ครบเช่นกันหัวตรงหัวน็อตเดิมนะครับ เดิมๆนะครับนี่เดิมๆเลยเห็นไหมอ่า เดิมๆนะครับ สภาพเดิมกริบนะครับ เนี่ยครับนี่นะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขายเลยตามหมุดต่างๆนะครับ ฝาหม้อน้ำเดิมนะครับห้ามเปิดตอนขยับตอนเครื่องร้อนนะฮะเปิดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวมันระเบิดใส่หน้านะครับ รถสภาพสวยเดิมนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับมาสรุปกัน Toyota Yaris นะครับ เอทีฟ หนึ่งจุดสอง คันนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคันให้มาครบแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลนะครับ สีขาวนะครับ ชุดแต่งเป็นสีดำแดงนะครับ สีเดิมสภาพเดิมกันศาสตร์มีไหมพร้อมฟิล์มติดให้ครบนะครับ ท้ายเดิม หน้าเดิมข้างเดิมเสา A เสา B ก็เดิมทั้งหมดนะครับ รถสภาพเดิมคันนี้ได้ปี สิบแปด จัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ราคานะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคานี้เลยนะครับ บอกเลยว่าถูกอกถูกใจใครนะครับ เอารถไปใช้งาน รถประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์นี้หรือ add ไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้สเปคบอกเลยคันนี้สเปคนางฟ้านะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ ไมล์ก็น้อย เจ็ดหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับ เรียกว่ารถนะครับ ใช้งานน้อยมากๆนะครับ ผมบอกเลยใช้ สอง ปี สาม ปีนะครับ แล้วก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ ของเหลวนะครับจัดการให้หมดนะครับจัดการให้หมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สบายใจได้ ใครได้รถสวยๆคันนี้ไปใช้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานนะครับในใช้งานได้รถเดิมสภาพเดิมเครื่องเดิมนะครับ ฟิล์มติดให้ครบนะครับ คันนี้แถมนะครับ แถมพวกอเดวิสมาร์ทให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ พวกอ่าบัตรเติมน้ำมันนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ก็แถมให้เช่นกัน สปอยเลอร์ติดมาให้ครบเห็นไหมครับเนี่ยให้ดูรอบๆรถอีกทีนึงครับ บอกเลยสวยจริง น่าซื้อ น่าใช้มากนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลย ใครสนใจคันนี้รีบทักมาโทรมาเพราะไปไวแน่นอนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ